รอกระบี่รอสมุย
ปืนกล20 นิ้วกันไหม
มานะ มานะ
มา
กับ
เอ็งเปิดไฟกันแล้ว
ฮะ มันวิดีโอมา
เปิดแฟลชกัน
เอ็งเปิดไฟกัน
ไม่รับนี่
แฟลชกลาง
เบิร์ดแฟตไม่หรอเฮีย เบิร์ดกดไอ้นี่กดเล็กกด
โอเคเอ็งก่อนเลยโอเคครับผม
ต่อ ครับผม
กับ
กำลังเตียงให้ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
อยู่ที่ไหนครับนี่
อยู่ที่ ฮัท ไอ้นี่เขาเรียกอะไรไอ้จังหวัดสงขลานี่เขาเรียกอะไร
กรมหลวงชุมพร
เตียวเล่มตะมีลาเนี่ย
ครับ
ครับ
เตียว
แรมสามีละ
เล่มตะมีลาเตียวจังหวัดสงขลาอยู่เกาะกลางใจเลยอยู่ฝั่งของกรมหลวงชุมพร
ครับ
เสด็จพ่อเสด็จเตียนะ
ครับครับ
เสด็จเตียกรมหลวงชุมพรจังหวัดสงขลาฝั่งนี้อยู่เตียวไอ้อะไรเรือปากน้ำนะ
ปากน้ำ
ปากน้ำ เข้าทะเลสาบสงขลา ฝั่งนู้นเป็นในท่าเรือน้ำลึก
ท่าเรือ
ที่เรียกไกลๆนู้นน่าจะเป็น อะไรกอนูกอเมว
อ๋อไกลๆหน่อย
กอนูกอเมวครับ
โอเคถึงวันเดือนนี้มันมาหนังมีอะไรกัน
โอ้เหนื่อยครับผมเหนื่อยข้าวเตียงในข้าวเตียง
เนี่ย
มาร่ำก้นวันนี้
ถึงวันเดือนโอ้
บิ๊กเป่าบิ๊กเป่าอันนี้บิ๊กเป่ากล้องเตะครับ
12แต่ว่าผมว่า
มันเป็ด
มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้
ทำมันเยอะกว่านี้ด้วย
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้เลย
มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ
ครับ
อันนี้ไม่ดีแต่ไหนอ่ะ
ครับไม่ดีอะไรที่ต้องน้อยแต่วันนี้เลย
บิ๊กเป่าบิ๊กเป่า ร้านไหนอ่ะ อ่านไม่ออก ไม่อ่านเลยกัน
นี่
ร้าน อยู่แถวกาวงครับผม
ครับอยู่แต่ก็
กับ เจ้าเด็ก ต้นตำรับสงขลายานกาวงเป็นซาลาเปาลูกใหญ่อยู่ถนน
ครับ
ก็อยากถนนนางงาม
ครับผม
ก็ตามนิยมไปแต่วันก็กินนะครับ
ครับแต่นะ
ว่ามันมีหลายด่าน
มันเป็นเรือ
ก็ไม่บอกเลยกันว่าด่านนี้
เป็นซาเปาเลยนะเลยก็เลย
ก็เนี่ยเป็นซาลาเปาลูกใหญ่ก็ไม่ใหญ่มากก็ไม่รู้
ไม่ใช่ป่ะ
แต่ คือก็รำลือมาอย่างด้วยแต่ตอนนี้ ก็ไม่เข้าใจว่ามันจะใหญ่มากกว่านี้
อืม
คือก็เจอแต่ ธาตุแต่อะไรเป็นหน่วย
อันนี้เป็นไส้อะไรครับ
เป็นไส้หมูครับ
อ๋อเป็นไส้มั้ง
แต่บางคนกูมิดไม่กินหมู เดี๋ยวไปนะ
โอ้โหเม็ดแก๊กครับ
ไม่ อิสลามปามครับผม
จะลำบาก
ก็ข้างในมีอะไร อ๋อข้างในมีนู่นกัน
อ๋อ มีคนมีอะไรเลย
เชียงไหมครับ
กุนเชียงกุนเชียง
กุนเชียง
กุนเชียง ลูก35 บาท
คุ้มไหม
ลองกินลองกินโอ้มีไก่กัน
อ๋อ
มีไก่มีไก่
อยู่มีก้อยกัน
มันก็ยังไม่รู้ใกล้ไปใกล้ใกล้
ก้อยไก่
ใกล้ไป
เรื่อง นั่นเดี๋ยวไก่ไม่จิ้ม
ใกล้เป็ด
ไม่นี่ผมกำลังสงสัยอยู่นี่ว่ามันเกิดอะไรนี่
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อมีใกล้เป็ดใกล้เป็ดไหนนี่
ครับอันนี้มันคืออะไรครับ
น่าจะคน
อันนี้กลางไม้ บอกว่าหมูแดง
หมูแดงกินแต่กินได้ไหม
กินได้เลยยิบมันกินได้กินได้ก่อนแต่เดี๋ยว เป็นเจ้าวิทย์นะ
นี่
เดี๋ยวเปิดปิด
สวิตช์เปิดปิด off on
ให้กูมิดกินเองก่อนถึงเด็กกันก็กิน
แต่ผมได้ ผมไม่รู้ผม บายบายเลยให้กูไป
ที่วันนี้ กูเหมือนกับผมชิวอย่างไร
คือกับ
ชิว
บรรยากาศสบาย
ให้ไว้เรา ไม่ได้นั่งในห้องเอ
ครับ
แบบออฟฟิศเลยว่าเป็นห้องเอแบบธรรมชาติ
อ๋อ
เอ้ย
ห้องแอร์นี่ก็ไม่สามารถเปลี่ยน เปลี่ยนอุณหภูมินะ
ครับ มันจะเปลี่ยนอีกไงเ
ครับ
ครับจะไป
ปลี่ยนเอง
มันจะเปลี่ยนเอง
ทันทีเลย
ก็ว่า
เดี๋ยวไก่
เด็กไกมาโยวันเด็ก โย
เกาเกา
ก็
เขาปาเด็กไกมาเขา
<laughs>
ก็วันเด็กที่ โรงแรมมาเรียนที่ไหนล่ะคุณเรียนที่ไหน
เทคโนโลยีมงคลเทพวิชัย
กับขนาดเลย
คณะ วิศวกรรม อิเล็กครับวิศวกรรมอิเล็ก
วิศวะมีแล้ว
เล็ก
แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นวิศวะที่
ไม่ได้เป็นเดียว
ตอนนี้เป็นวิศวะก่อน
เวทากร เวทากรเดี๋ยวเปิดเวทเดี๋ยวนะ
เอาวิศวกร วิศวกรก็วิทย์ก็วิทย์
วิทยากร
ก็วิทย์
ครับวิทย์
ครับ ต้องรับรถนี้ที่ปี แต่เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะ ให้เดือไก่มีเดือไก่เดือกันแล้วก็เดือต้น
เดี๋ยวตอน ไม่ใช่ตัวนี้นะครับไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวนี้ครับเดือต้น
โซฟาดิเดี๋ยวตอนเราจะตี
ก็ให้เป็น ก็ประมาณว่าน้ำเตียว ในจังหวัดสงขลาในระหว่างมาเรียน ในจังหวัดสงขลาคืออย่าอยู่ให้มันได้เวลาแบบเรา หลังจาก เสร็จจากภารกิจในการรำเรียนหนังสือแล้วก็ ทำกิจกรรมแล้วก็ได้บรรยากาศไปให้ท่านผู้ชม วักไปให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงที่บ้านว่าบรรยากาศของจังหวัดสงขลายามกลางวันเป็นแบบปือ ยามกลางคืนเป็นแบบไหน
จบ
เมืองเดียวว่าเขาไม่ค่อยรับก็ไม่ค่อยนอนกัน ไอ้คนนึงรับคนนึงนอนคนนึงนอนคนนึงรับ
อ่านะ
ปัดกันนอนป้อนกันนั่ง
ครับผมอ๋อ
อันนี้เป็นเรือเจ้าประมง แต่ว่าเขา ออกไปหากิน การนี้รถมาก็จะถ้าไปป่านนี้ก็ จะกลับพรุ่งนี้เช้าใช่ไหม
โอ้ยาวเลยนะ
พรุ่งนี้เช้าหรือไม่ก็ถ้าไปป่านนี้บางทีอาจจะกลับ ช่วงเย็นเย็น แต่ลำนี้น่าจะไป ว่างตอนนี้ครับ น่าจะไปว่างล้ม เมื่อป่าวันไหมว่างล้มถึงไปป่านนี้ก็กลับ ช่วงเย็นๆ หรือไม่ก็บางทีก็อาจจะเป็นเรือปูก็ได้เรือกุ้งแต่ก็ว่างอะไรเลย
อ่า ครับครับ
เลือกปูเรือเขาว่าปลาครับ
อันนี้ เรือปูครับปลาแต่นี่เป็นการดันในตันครับ
ครับ
ยิงเร็ว
อันนี้เป็นเรื่องหลวงประจักษ์ที่ว่าเอามาจุด ถวายให้กับกรมหลวงชุมพลเตเตียนะเตียกรมหลวงชุมพลเจ็ดลำตัก
ครับ
ตรงนี้ก็เป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ
ชาวตรงกลาง
จะลงแก้ว
เจ้าตรงกลางเลยกับเจ้าจังหวัดประเทศไทย
ผมว่าเป็นเตะ
จังหวัดอะไร <laughs>
จังหวัดอะไร โดยเฉพาะคนแก่ๆบางคนมาจากเชียงใหม่ก็เขามาไหว้สักการะ
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีงาม ก็กินต่อครับ
เอ๊ะรสชาติมันหรือว่าผมอยากเลยอ่ะ อธิบายเลย
รสชาติเลย รสชาติเดียว
แต่ซีมันเยิ้มเลยนะผมชอบ
รสชาติใช่ไหม รสชาติตัวยำมากครับ
อืมครับ บ่มันนิ่มไหมไส้นิ่มไหม
ใจนี่ นิ่มหอม เดี๋ยวมันออกไป กระเป๋านี่มันออก แบบหวาน
ครับวัน
หวานสไตล์จีนมีบิกเต้ย หมูนี่หนุ่ม
แต่ไม่มีดีปีนะ
ไม่มี
ไม่มีดีปี
มีบีแต่ได้บีบีกันน่าเลย
<laughs>
อันนี้เป็นบิกเต้ย
ครับ
แต่ก็ผสม หมูบด ละเอียด ถ้าตอนนั้นจะบดเอง แต่เป็นไก่เป็ดนี่ไก่เป็ด
แค่เป็น
ไก่เป็ด
เลยอ่ะหรือไก่มันรู้มั้งเราจะ
ตันว่าได้ น่าจะบทอะไรกว่าเรื่อง มูนะ
บดลังแต่มันมีความหอม
ชิมแล้วหรือมั้งหรือไก่รสชาติ เหมือนนมเปล่าเซเว่นไหม
ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนกันเลยกับที่ เตียวซาก้าเกลือเมือง
เป็นเปลือก มันคนนี้มากินมันอยากอย่าง
กับ มันหลักอย่างเลย
<laughs> มันเกี่ยวหลักยังเลย
น่าจะตั้งมาหลายวันถึง ตั้งอะไรวันถึงเขา มันตัวก็ฟีดมันตัวมันฟีดนานเกินถึงมาตั้งมันเดือ
พี่ทานกันคือใครไม่ได้
ครับใกล้ไม่ได้
บอกนมเปล่าจะเด่นนั่น
อ๋อ
ครับ
เป็นไปก็ถ้าเป็นไม่ได้ แต่ก็เล่นอยากนะก็มันเนี่ย
กับเรื่องอย่าง
อะไร
เล่นอยากน่าจิตตังอย่าไปเล่นอะไรอย่างนี้
น่าจะไปเล่นว่าเราหมด
ไอ้นี่กุนเชียงกุนเชียง
เล่นใจ กุนเจียง
กุนเชียงกุนเชียง กุนเชียงซ้ำจีน กุนเชียงซ้ำจีนหมู จะเปรียบเทียบน้ำหนักมัน
ได้ไหมกับนักท่องเที่ยว
น่าจะได้ไหม
ได้เลย
ราคา35 บาท
ครับ
35 บาทก็ถือว่านั่นกินกลางก็อิ่ม
ครับ
แต่35 บาทวันนี้มากินข้าวไม่ได้เลยมันดูคันนี้
กลับมา
คันนี้ตรงกลางเนี่ยกินข้าว 35 บาท
เด็ดมาเด็ดมาครับ
แต่ที่ไม่จำเป็น
เนี่ยไว้ทักง้อได้เลย
ได้ครับได้
อ๋อแต่เนี่ยก็ยังบ้าน
<laughs>
เดี๋ยวถ้าอยากได้ซาลาเปาก็ต้องกินซาลาเปากับกินเนี่ยก็มันไม่ให้
ครับ
อยาก เดี๋ยวก็เป็นเรื่องมันนึงตึงคุณก็จะเรียวนะ
ทำเลย
กดหยุด ไม่พ้นแต่เดี๋ยว อะไรมา
เอาหยุดไป
ไม่ก็คือไปมา ข้างหลังนี่เป็น เรือตีเรือเก้าเลยครับ กับบรรยากาศชิวๆครับ
ไม่ได้ซีเรียสเลยมั้ย
นี่แหละ ซึ่งมันเป็นว่ากูไม่มาดิ
ไม่มาที่ครับ นั่งกล่าวเรื่องวันนะ
ถึงนั่นเลยต้องว่า ควักตึง เดือดตอนนี้กินไหมแบบปืน
ทำอะไรอยู่เลยบาดีไม่บาดี
ทำอะไรอยู่เลยป่านนี้ปันปืน
ทำอะไรอยู่เลยว่างนี้อ๋อทำอะไรอยู่เลยป่านนี้ ไม่มาได้ละ
โอ้ทำอะไรเลยป่านนี้แต่ไม่มาที่
เดี๋ยวมาดีเลย
เดี๋ยวตอนแต่ว่าไม่ใช่ตอนตัวนี้ครับนี่คือ
ครับ ตอนตัวเนาะ
อันนี้ตอนโตน้องครับ
<laughs> หาเรือนมาปัดลุน น่าจะได้มาเลยเหรอ นี่เรือนี่ออกเลยว่าตรงกันเลยอะไรนะ
อันนี้เรือ
ว่าตรงไหมบัดนี้
ว่าต้องเรือโกเล่มาแบบ
ครับ
เรือโกเล่เนี่ย
นี่วันนี้ไปน่าจะไปแต่เช้า เป็นไปได้ไหม
เป็นได้
กูไม่นี่ครับถูกยักถูกเรื่อง ถูกยักถูกเรื่อง
ครับ
คือเรือแมทเรือเบือน
นี่เรื่องเบือนดูเรือมัดแต่ว่ายังเองเนี่ยแต่ไม่รู้
เดี๋ยว อะไรครับผม นี่ตรงนี้บริเวณนี้น้ำลึกประมาณกี่เมตรได้ครับผม
มาเจียน
น่าจะ20 ถึง 40 เมตร
น่าจะได้นะ
น่าจะได้ ตรงนี้มีเป็นโรงน้ำ
ลงน้ำลึกนะ
ครับแต่ว่า ลึกไม่ลึกไม่รู้ตัวมั่ว ก็ไม่รู้เลยว่าลึกอะไร
ครับ
ก็มาไปเลย
ผมว่า
ให้แต่ว่ายึดมันที่แบบอันแรงแก่จกแต่ว่าบอกให้รู้เลยคือตัวมั่ว
ครับผม
โยมไม่ให้ลงอ่ะ
ก็บรรยากาศอยู่ๆนะวันนี้นะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ต้องน้ำดื่มตาโกมิดเนี่ย ตาตีโมโหกระตะ
ตอนเลย
<laughs>
ครับผมเดี๋ยววันนึงเราจะมีน้ำดาวโกมิด
เอา ตาตีโมตาโกมิด อ๋อนี่ดอก
อันนี้ดอกสนครับ ปกติมีดอกซอยดอกอะไรกันไหม
ครับ
มันไม่มีดอกสน ดอกสนนี่ อยากบอกตอนไปจะมากับ น้องๆหนูๆกับ
ครับ
มาแต่จังหวัดสงขลาครับดอกสนนี่ตามมันนี่เลยมาถึง
เป็นเปลือ
กินไม่ได้ครับ
ครับผม
ควาดเราจากควาดก็มีแต่ชิมไม่ได้หรอ
เกินเล่น
แค่เล็กกันเล็กกินไม่ได้ครับ
กับผม
โอเคเดี๋ยวกันชิม
ร้อยร้อยมากเลย
กันชิม
ย่อ
เอาเดี๋ยวกันชิมบ้างเลย จัดอันนี้เป็นครั้งแรกเลยแต่ว่าเรา หลังจากเดี๋ยว เราป้อนปั้นมาหลายวันแล้วว่ารสชาติ ไม่เป็น ป้อนปั้นกับการกินคือ
ไม่ได้
ก็จะใกล้เตียงเนาะเรื่อง
ดมจากแป้งแล้วรู้สึกว่ามัน มีกลิ่นหอมแบบเบาๆไม่ได้หอมแบบ โอ้ยตั้งแต่
ไม่ได้ว่าแบบรุนแรง
ลองชิมเลยก่อน
โอเค คือไม่ต้องพูดปั๊มน้ำเปล่งชิมกันเลยวะนะ คือมั้ง
มันชุ่มปากเลย
ชิมปาก
มีความ ชุ่มชื้นอยู่ในหมู แล้วจะได้กับผมจะ
รสชาติรสชาติเปรี้ยวมั้งรสชาติ
ได้มันออก หวานหวาน หวานหวานเลยแต่หวานเลย
ติดหวานนิดนะ
น้องไม่เป็นรสชาติใต้แท้ดิ
อ๋ออันนี้น่าจะผสมแบบจีนกับอันแมงวันกับแมงวันกินนะครับ
เขียน
เนี่ย
<laughs> เอามาใหญ่ดิ
ใต้แท้มันต้องจัดจาน
ใช่ใช่อันนี้เป็นแบบขนมซาลาเปาก็ออกแบบจีนนะเพราะว่าชื่อก็บอกแล้วซาลาเปา มันโถข้าวฟ่างมันโถข้าวฟ่าง เดี๋ยวนี้
คนตกเบอร์ยัง
เราจะยินเสียงนี้อยู่แบบเป็นระยะระยะเป็นเสียงจุดประทัดเนาะ
ครับ
ประทัด
เราตกเบอร์
เป็นเรื่องอย่างปกติเรื่องปกติ ประทัด
จะได้
ถูกไหม
ก็ว่าโอเคอ่ะ
กับคุ้มไหมกับราคา35 บาท สำหรับคนที่หาเบียร์แบบไม่ได้ที่แบบคุณ
ไปมันก็ต่อแต่เดิน นี่เคยเจอพอแป๊ดไอ้นั่น พ่อเป็นเรือ ผมว่า ไม่รู้
ก็ไม่ก็นานๆกินที่ได้เยอะแหละ
ได้ด้วย
นานๆกินที่แต่ว่า
ได้ผมกล้องเลย
ยืมร้อยแต่นะ
นี่เยี่ยมนะ
จำน้อยร่อยไหมครับ
สามน้อย105 บาทไม่หลดนิดเดียว
ไอ้ยา
ไม่หลด
ถ้าไม่อร่อยอ่ะเนี่ยผมว่าได้ต้องมากันได้
<laughs> นี่แต่ว่าทำน้อยรอยนี่กดจะนายเลยแต่ไปได้อันมีไกด์อยู่ไล่ยาวครับ
ครับ
ให้ตันไปชม เลือกชิมกินกันเองตันไร่นางงามจังหวัดสงขลาครับ
มีไรร้านแบบนั้น
มีได้ไหมครับ มีกาแฟมีขนมหวานมีขนมโบราณมีกล้วย
กับ ก๋วย
ตับกล้วยตาก ราดน้ำกะทิ
มี เยอะนะ
มีเยอะแยะ
นู่นนั่นเป็นนู่นที่ เขาเรียกอะไรของกินมากไหม
ก็กินหมากก็กินหมากเดี๋ยวจะเนี่ยเดี๋ยว
มีตลอดใช่ไหมครับ
มีกลางวันใกล้แบบกลางคืนใกล้แบบเหรอ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชม
ติดตามเลยติดตามเลย
เดี๋ยวก็ให้ท่านผู้ชมติดตามเลยในเทป ก็เรียกว่า วัยรุ่นป้าเตียว ครับ ก็ ทำนกนั้นๆครับ ในก็เรียกนักศึกษามหาวิทยาลัย ได้แล้วเรียนอะไรคุณ
เทคโน เทคโนครับ
เทคโนโลยีครับนะ
เทคโนตรงกลางครับ
ครับผม
กับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีมากสวัสดีมากด้วยกัน สวัสดีมากครับผม สวัสดีมากครับเดตัน
แล้วนี่มากับหมู
เดตันตัวเนาะ
มาเงียบไม่มาดิ
มาดีครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันที่นะครับวันนี้ก็ บ้านท่านผู้ชมมากินของร้อยเลยครับผม กับซาลาเปา ลูกใหญ่ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ